ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคนรักเกษตร ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะมาเฮ็ดเครื่องถางหญ้านะครับเครื่องถางหญ้าถากหญ้านะครับ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับก็จะมีเหล็กแผ่นนะครับเหล็กแผ่น นะครับจะใส่อยู่สองแผ่นนะครับแล้วก็จะมีเหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้น ใส่อยู่สามท่อนสั้นๆนะครับ นี่นะครับเป็นเหล็กเส้นที่จะใส่นะครับ ที่ใส่เส้นใหญ่ก็คือให้มันหนักนะครับเวลาเราถากหญ้ามันจะได้เบาๆนะครับ เหล็กแผ่นนะครับใส่อยู่ขนาดยี่สิบเส้นนะครับยี่สิบเส้นสองแผ่นนะครับ ส่วนเหล็กเส้นก็จะใส่อยู่ประมาณ จำบ่ผิดก็ประมาณสิบเส้นสิบเอ็ดเส้นนะครับ หลังจากที่วัดขนาดก็ เอามาตัดนะครับ หลังจากที่ตัดนะครับเราก็เอามาลับคมนะครับลับคมให้มันคมนะครับเพื่อที่จะไปถางหญ้าได้นะครับ นี่นะครับ กะเจียออกมาให้มันคมประมาณนี้นะครับลับให้มันคมเหมือนมีดนะครับ ตามด้านความยาว หลังจากนั้นก็เอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะครับมาประกบให้มัน ใหญ่นะครับ ก็ถ้ามีเหล็กที่มันใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เลยนะครับของผมมันจะเป็นแผ่นน้อยนะครับผมเลยจำเป็นต้องเชื่อมใส่กัน ครับเชื่อมออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ก็เชื่อมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลย ครับหลังจากเชื่อมเสร็จเราก็ ตัดนะครับเหล็กเส้นมาใส่นะครับ เหล็กเส้นจะใส่อยู่สามท่อนนะครับ ความยาวสิบเอ็ดเซนนะครับ ความยาวความสูงสิบเอ็ดเซนนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมแล้วนะครับ ส่วนตัวท่อนบนนะครับ อยู่สิบสองเซน หลังจากนั้นก็เอามาเชื่อมใส่กันนะครับ เชื่อมใส่กันแบบนี้เลยนะครับ นะครับ หน้าตาก็จะออกมามาออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็หาเหล็กแป๊บนะครับ มาเฮ็ดด้ามนะครับ แล้วก็จะมาเชื่อมใส่น็อตตัวเมียเบอร์สิบสองนะครับ เชื่อมใส่กับน็อตตัวเมียเบอร์สิบสอง เหล็กแป๊บนะครับ ที่จะมาทำด้ามจับนะครับ ก็อยู่ที่ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมนะครับ นี่นะครับ จะออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็หมุนน็อต ตัวผู้เบอร์สิบสองออก นะครับ เพื่อที่จะไปยึดกับโครงอีกรอบหนึ่ง อุปกรณ์ที่ผมจะเอามาทำตัวยึดใส่โครงนะครับ ใส่ด้ามจับก็เป็น เหล็กข้อท่อรถนะครับ แป้นข้อท่อรถมอไซค์นะครับ เพื่อผมมีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่พอดี ครับ มันเป็นรูแล้วก็ขนาดได้พอดีนะครับ นี่ตัดออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอา มาประกอบมาประกอบใส่กันนะครับ มาประกอบใส่กันเพื่อที่จะเอาไปเชื่อมนะครับ ถ้าเราบ่ประกอบใส่กันนะครับ เวลาเราไปเชื่อมมันจับจุดบ่ได้นะครับ ว่ากึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะครับ พอเชื่อมออกมาแล้วมันจะบ่ตรงนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เชื่อมเลยนะครับ นี่นะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปทำการพ่นสีเลย หลังจากพ่นสีนะครับเดี๋ยวจะพาไปทดสอบนะครับการใช้งานจริงนะครับ ว่าการใช้งานจริงมันจะ ใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับจะถางหญ้าบ่ได้บ่นะครับ นี่นะครับหลังจากพ่นเสร็จก็จะมาออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปทดสอบนะครับไปติดตามเบิ่งนำกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ถางหญ้าของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปทดสอบนะครับอันนี้ผมใส่ด้ามนะครับอันนี้เป็นด้าม ด้ามท่อไอ้ด้ามเหล็ก ด้ามด้ามเหล็กเอามาเจาะรูตรงนี้นะครับทะลุแล้วก็เอาน็อตยึดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปทดสอบนะครับนี่ นะครับหน้าตามันออกมาเสร็จแล้วกับประมาณนี้ นะครับ จะใช้งานได้จริงหรือว่าจริงนะครับใช้งานดีหรือว่าดีเดี๋ยวจะพาไปทดสอบนะครับ ครับก็ใส่งานให้เบิ่งแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ ถากหญ้าได้พอสมควรนะครับได้ดีพอสมควร แต่ว่าเราต้องกดใบลงนะครับกดใบลงนิดนึงนะครับ เพราะตัวนี้ผมเฮ็ดมานะครับก็เหลือตัวนี้มันยกขึ้นบ่ได้สูงปานใดนะครับมันชนก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะไปดัดแปลงอีกนะครับให้มันความหนาลงนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เวลาเชื่อมนะครับต้องต้องหั่นใบลงอีกนิดนึงนะครับกดใบลงนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใส่ได้นะครับก็ เวลาขุดเวลาถางหญ้านะครับก็กระแทกลงเหมือนเหมือนใส่จอบนะครับเหมือนใส่จอบแล้วก็ดึงนะครับ กระแทกลงแล้วก็ดึงนะครับก็หญ้าออกดีนะครับออกดีอยู่หญ้าหัวใหญ่ๆนะครับกอใหญ่ๆก็ออกได้นะครับ ก็ ถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับถ้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เลยนะครับเฮ็ดตาม นะครับผู้ใดที่เป็นช่างนะครับสามารถ ตัดเองเชื่อมเองได้นะครับตัดเองเชื่อมเองได้นะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ นี่นะครับ โอเคจังไดถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับก็ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งจะได้บ่พลาดในการรับชมนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปดัดแปลงเพิ่มนะครับ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ